ไอ้ยกัดไม่โดน
นั่นหนูไม่ยุ่น
เห็นนี่นี่นี่
เห็นวงน้ำมั้ย
เห็นนี่นี่นี่ อะไรโจติของอะไรของมา ชั่วโมงน้ำเดือด เอาโดนโดนโดน ท้ายเร็วท้ายพอดี อเมซอนอีกแล้ว กินเยอะอื่นมั่งไม่ได้เหรอนี่ ดูอะไรวันนี้ กินแต่อเมซอนนี้
โลวะ ติดเทปวะ
เบ็ดเหลือ8 ตัน เต็มปากเลยตัวนี้กิน ทีหลังไม่ป้ากล้องแล้วพอป้ามาใต้เปือนไป
โอ้โหเต็มปาก
ไม่ลุดแมนตัวนี้ติด
เอานะยกแล้ว
เอา
เอาสวิงไหม ยกตัวเลยก่อนยกเลยนะ
ยกเลยพี่ พี่ยก
เอาไว้เดี๋ยว ผมหนีก่อน
เดี๋ยวเรานิ่งก่อน
เอาให้มันนั่นก่อนก็ได้ เดี๋ยว
แน่นวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยติดสายเดียวเลยเว้ย เฮ้ย
ติดตัวกลางมาเดี๋ยว แรกก่อนติดเต็มมา
โอ้โห
แรกไม่เห็นเลย
เฮียติดนิดเดียว ช้อนหางเลยพี่ช้อนหางช้อนหาง
เอาช้อนหางแล้วพยุงขึ้นก็ได้ ช้อนหางแล้วพยุงขึ้น
อย่าหลุดเหมือนวันนั้นนี่ไหม
ไม่หลุด
เอาลงมาลึกอีกลงอีกพี่
อันนี้ไม่หลุด
ลงอีกยังไม่ถึง
ไม่ถึง
นั่นแหละ
พอแล้วแล้ว นาโจดึงพยุงขึ้นมาเสร็จแล้วหลุด
ไม่ได้
อย่าเพิ่ง เดี๋ยว
เดี๋ยวผมยกเลยดีกว่ามา
เดี๋ยว
ติดน่าจะแน่นใช้ได้อยู่ มายกเลย
โอเค
ลบก่อน
ลุก
มาฮะตีมอนเตอร์ยก ครับ โอ้ยซา
เหลือนิดเดียวติดอยู่นิดเดียวเลยนะ
โอ้โห ถ่ายหน้า ถ่ายหน้าคุณ ยู
แม่มันกัดก็กูเยื่อเย็นไม่เลยไม่ติด
ระวังขานะ
ได้เพลงแล้ว
<laughs> นิดเดียวเอง เอาครับ สีสวยอย่างตัวนี้
โอ้ยตัวใหญ่กว่าวันตัวใหญ่กว่าวันนั้นน่ะ
เล็กกว่านิดนึง
ประมาณ2 กว่า
ได้มั้ง
หรือว่า3
ลองเบิ่งดู
มา ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ว้าว
เห็นนะ โอเค จะมีคอยบันทึกเป็นภาพนิ่งให้เลย
เยี่ยม
โอเค
ครับ
ก็ตักมาไปผม